รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้ที่นี่เพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารหลากหลายเหตุการณ์ที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองศิลปะวัฒนธรรมประเพณีรวมถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่จะนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที พระธรรมวชิรเมธี เจ้าคณะภาคหนึ่ง ประธานฝ่ายสงฆ์และพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประธานฝ่ายฆราวาส เข้าร่วมพิธีบวงสรวง เทฉนวนมวลสารวัตถุมงคลยอดนิยม จากพระเกจิอาจารย์ หนึ่งร้อยแปด รูปทั่วประเทศ สำหรับพญาครุฑรุ่นเหนือดวง ณ วัดบางนาโดยมีเถระคณาจารย์ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก และในโอกาสนี้พระธรรมวชิรเมธี เจ้าคณะภาคหนึ่ง ได้มอบทุนสนับสนุนอาหารกลางวันให้แก่โรงเรียนบ้านบางนา โดยมีนายพุทธินันท์แสงสิริวัฒน์ผู้แทนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางนาเป็นผู้รับมอบ อีกทั้งพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนเรียนดีแต่ยากจนในระดับชั้นอนุบาลระดับชั้นประถมศึกษาอีกด้วยและในเวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาทีสมเด็จมหารัชมงคลมุนี สมเด็จธงชัย เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายสรศักดิ์จันเกษม ประธานศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ด นายชาตรีพงษ์อาภารองอธิบดีผู้พิพากษาภาคสาม และนางรุ่งทิพย์ชัยนาแพงผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ประจำกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสอง ประธานร่วมฝ่ายฆราวาสร่วมเป็นประธานในพิธีมหานำฤกษ์พญาครุฑรุ่นเหนือดวงณวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร โดยนายวสริศวริศพลอยพรหมมาศประธานจัดงานกล่าวว่าการจัดสร้างพญาครุฑรุ่นเหนือดวงนี้ได้จัดพิธีบวงสรวงและพิธีมหานำฤกษ์พญาครุฑรุ่นเหนือดวงขึ้นจำนวนสองแห่งโดยสถานที่แรกจัดขึ้นในช่วงเช้าณวัดบางนาจังหวัดปทุมธานี ซึ่งในวันนี้ถือเป็นการทำบุญบูรพคณาจารย์ให้แก่พระครูมงคลธรรมสุนทรเนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่ในวันนี้ด้วยในส่วนพิธีในช่วงเย็นจัดขึ้นณวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารซึ่งพิธีในช่วงเช้าและช่วงเย็นนี้ได้รับความเมตตาจากคณะเถระคณาจารย์หลายๆท่านเข้าร่วมพิธีและเดือนเมษายนนี้คณะผู้จัดสร้างจะจัดพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่สำหรับพญาครุฑรุ่นเหนือดวงนี้จึงขอเรียนเชิญทุกท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญและเป็นกำลังใจในการจัดสร้างพญาครุฑรุ่นเหนือดวงนี้เพราะรายได้ในการจัดสร้างส่วนหนึ่งจะร่วมทำบุญในการทำนุบำรุงซ่อมแซมยกพระอุโบสถวัดบางนาอันเสื่อมโทรมจากปัญหาน้ำท่วมมาเป็นระยะเวลายาวนานและเพื่อพัฒนาให้วัดบางนาแห่งนี้กลับมาเป็นศาสนสถานที่โด่งดังอีกครั้งต่อไป
วัชริศพลอยประมาศนะครับนะฮะเป็นผู้จัดสร้างพญาครุฑรุ่นเหนือดวงนะครับนะก็วันนี้นะฮะเป็นวันบวงสรวงนะครับบุรพคณาจารย์นะครับแล้วก็เป็นวันหล่อชนวนมวลสารนำฤกษ์นะครับนะแล้วก็วันนี้ บวงสรวงที่วัดบางนานะครับนะหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับจังหวัดปทุมธานีนะฮะวันนี้เป็นวันคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่ด้วยแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับนะไปกราบไหว้สรีระร่างกายหลวงปู่นะฮะก็ยังไม่เขาเรียกว่ายังยังยังไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับนะแล้วก็วันนี้ในช่วงเย็นเนี่ยฮะเราก็มีบวงสรวงที่วัดไตรมิตรนะฮะก็ในช่วงเย็นเนี่ยฮะก็ประธานฝ่ายสงฆ์ก็จะเป็นสมเด็จเจ้าคุณธงชัยนะครับแล้วก็หลวงพ่อมีชัยนะอยู่วัดหงส์รัตนารามนะครับในช่วงเช้าก็พลตำรวจโทต่อศักดิ์สวยมนต์นะฮะมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสท่านเมตตาเรามากนะครับขอบคุณท่านต่อศักดิ์สวยมนต์มากครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับพญาครุฑรุ่นเหนือเหนือดวงในครั้งนี้นะฮะก็ เราสมทบนะฮะ ยกอุโบสถครับแล้วก็ สร้างพญาครุฑนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับช่องทางการเช่าวัตถุมงคลนะครับก็อยู่ในเพจดีโอเล่นะครับแล้วก็เพจไลฟ์สดต่างๆนะครับนะของพระเครื่องใน Facebook นะในวันที่ สิบ เมษายนโดยประมาณนะครับจะมีพิธีพุทธาภิเษกอันนี้คือบวงบวงสรวงบวงสรวงชนวนมวลสารนะครับ เดือนเมษายนเนี่ยนะจะมีพิธีพุทธาภิเษก ครั้งใหญ่นะครับจากที่วัดบางนาจังหวัดปทุมธานีครับฝากพญาครุฑรุ่นเหนือดวงด้วยนะครับวัตถุประสงค์เราชัดเจนมากนะครับเพราะว่าโบสถ์น้ำท่วมทุกปีนะครับแล้วก็เราเนี่ยอยากจะให้ทางวัดคือตั้งแต่สิ้นหลวงปู่เสงไปแล้วเนี่ยนะครับ วัดเนี่ยค่อนข้างทรุดโทรมมากนะครับแล้วการเป็นอยู่ในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่ที่ที่แบบว่าไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับแล้วก็เราอยากจะให้วัดเนี้ยกลับมามีชื่อเสียงอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วคนในพื้นที่เนี่ยนะก็เขาจะได้มีการอยู่การกินที่ดีขึ้นนะครับเราก็เลยเจตนาการสร้างครั้งนี้ก็เลยอยากจะสร้างพญาครุฑเพื่อให้ เป็นการท่องเที่ยวมีคนเข้ามาเที่ยวนะครับจะได้มีรายได้เข้าวัดนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามบรรยากาศการประกอบอาชีพของประชาชนในช่วงฤดูแล้งทั้งในเขตชลประทานและนอกชลประทานพบว่ามีการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งเพื่อการยังชีพและจำหน่ายเช่นข้าวนาปรังข้าวโพดถั่วลิสงถั่วฝักยาวพืชตระกูลแตงอื่นๆขณะที่ปริมาณน้ำตามอ่างเก็บน้ำขนาดกลางซึ่งอยู่ในการดูแลของโครงการชลประทานกาฬสินธุ์ทั้ง สิบเจ็ด แห่งพบว่ายังมีเหลือเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนโดยภาพรวมเฉลี่ยปริมาณถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นายเกริงกรุงสุภักวานิชผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาฬสินธุ์กล่าวว่าสำหรับสถานการณ์ปริมาณน้ำอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้ง สิบเจ็ด แห่งปัจจุบันยังอยู่ในเกณฑ์ที่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งนี้ทั้งในส่วนของพื้นที่ใช้น้ำของโครงการชลประทานกาฬสินธุ์มีพื้นที่ทำการเกษตรโดยเฉพาะปลูกข้าวนาปังประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าไร่ในภาพรวมมีการบริหารจัดการน้ำอย่างทั่วถึงและเพียงพอเฉลี่ยมีปริมาณถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นายเกริงกรุงกล่าวอีกว่าในส่วนของการบริหารจัดการน้ำของโครงการชลประทานกาฬสินธุ์นั้นมีการวางแผนรับมือภัยแล้งให้มีประสิทธิภาพโดยมีการจัดสรรเป็นน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคให้เพียงพอจนถึงฤดูฝนเช่นมีการกักเก็บน้ำในช่วงเกิดภาวะน้ำท่วมตามแนวแม่น้ำชีอำเภอฆ้องชัยเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้มีการจัดการน้ำทั้งในส่วนของการเกษตรกรรมและโรงงานอุตสาหกรรมให้เพียงพอเตรียมเครื่องสูบน้ำโดยประสานการทำงานร่วมกับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อสูบน้ำระยะไกลในกรณีเกิดภัยแล้งและสร้างการรับรู้การใช้น้ำให้กับประชาชนพร้อมขอความร่วมมือประชาชนและเกษตรกรไม่ปล่อยน้ำทิ้งใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่าให้มากที่สุดซึ่งจะทำให้ไม่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำ ที่ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดสงขลานายเจษฎาจิตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางสาวฉัตรสุดาชุมแสงพาณิชย์จังหวัดสงขลาพลตำรวจตรีอาซานจันสิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานายสัตวแพทย์กิตติกรเจนไพบูลย์ปศุสัตว์จังหวัดสงขลาและนายณัฐชัยวรสุดด่านกักกันสัตว์จังหวัดสงขลาร่วมกันแถลงข่าวการเข้าตรวจสอบบริษัทห้องเย็นในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งพบว่ามีการเก็บรักษาเนื้อสุกรจากบริษัทเบทาโกเกษตรอุตสาหกรรมจังหวัดพัทลุงจำนวน สองแสนหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลกรัมในห้องเย็นดังกล่าวนั้นนางสาวฉัตรสุดาชุมแสงพาณิชย์จังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าจากการที่ตั้งข้อสังเกตไว้สี่ประเด็นเมื่อวันนี้นั้นพบว่าประเด็นแรกบริษัทปิติซีฟู้ดในฐานะห้องเย็นที่รับฝากสินค้าไม่ได้แจ้งปริมาณการครอบครองตามประกาศคณะกรรมการดังกล่าวว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งข้อนี้เป็นความผิดของบริษัทห้องเย็นปิติซีฟู้ดและทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาก็ได้เป็นตัวแทนจังหวัดสงขลาได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรจะนะเพื่อที่จะดำเนินคดีที่ไม่แจ้งปริมาณการครอบครองแล้วส่วนประเด็นที่สองคือกรณีที่บริษัทเบทาโก ซึ่งเป็นโรงงานแปรรูปสุกรในพื้นที่จังหวัดพัทลุง ที่แจ้งปริมาณไม่ตรงกับปริมาณสต็อกที่เก็บอยู่ในห้องเย็นของบริษัทปิติซีฟู้ดนั้น ข้อเท็จจริงพบว่าทางบริษัทเบทาโกได้แจ้งปริมาณในการครอบครองตามประกาศ และในแบบแจ้งปริมาณที่แจ้งมาคือประมาณ ห้าหมื่น กิโลกรัมเศษ แต่จากการตรวจสอบที่ปิติซีฟู้ดพบว่ามีเนื้อสุกรอยู่ประมาณ สองแสน กิโลกรัมที่เบทาโกได้ฝากไว้ ดังนั้นจะมีส่วนต่างอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลกรัม นั่นคือรายการที่ไม่อยู่ในแบบแจ้ง เช่นหมูบด ขาหมูเผา ซี่โครง สามชั้นแผ่น ซึ่งไม่มีในแบบแจ้ง ดังนั้นไม่ถือว่าเบทาโกแจ้งความเท็จต่อพนักงาน และถือว่าเบทาโกไม่ได้มีความผิดแต่อย่างใด ส่วนประการที่สาม ทั้งเบทาโกและปิติซีฟู้ดได้จัดทำถูกต้องตามประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยที่ทั้งสองบริษัทได้เอาเอกสารหลักฐานมายื่นต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา และหลังจากการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าทั้งสองบริษัทได้ทำบัญชีคุมถูกต้องแล้ว คุณแคทลียาชาญชนะโยธิน ประธานชมรมแม่บ้านจังหวัดปทุมธานี พร้อมคณะตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคูคต โดยมีพันตำรวจโทจีรพัฒน์ศรีเดช รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคูคต พร้อมด้วยพันตำรวจโทกชกรไสศาสตร์วัฒน์ สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคูคต คอยให้การต้อนรับด้านคุณแคทริยาชาญชนะโยธิน ประธานชมรมแม่บ้านจังหวัดปทุมธานี ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวว่าวันนี้ได้มาตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรคูคต พร้อมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคูคต ทุกนายให้ปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ และในวันนี้ได้นำกระเช้าของขวัญมามอบให้กับนายกิตติโชติแสงสวัสดิ์อายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นบุตรชายของดาบตำรวจชัยวันแสงสวัสดิ์สถานีตำรวจภูธรคูคต
ชื่อแคทริยานะคะเป็นภรรยาของ
ปฏิบัติหน้าที่งานจราจรพร้อมทั้งให้กำลังใจครอบครัว
ท่านชุมพลเป็นผู้บังคับการที่จังหวัดปทุมนะคะ
ดาบตำรวจชัยวันแสงสวัสดิ์สถานีตำรวจภูธรคูคตปฏิบัติหน้าที่งานจราจร
วันนี้มาตรวจเยี่ยม น้องมาเยี่ยมน้องก็เลยแวะมาทักทาย
ส่วนด้านดาบตำรวจชัยวันแสงสวัสดิ์ผบ.
ตำรวจที่นี่
ปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคูคตกล่าวเพิ่มเติมว่าต้องขอขอบพระคุณคุณแคทริยาชาญชนะโยธินประธานชมรมแม่บ้านจังหวัดปทุมธานีพร้อมคณะ
ช่วงนี้โควิดระบาดก็รักษาสุขภาพกันนะคะระวังนิดนึง แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจทุกนายปลอดภัย
ที่ได้นำกระเช้าของขวัญมามอบให้กับลูกชายของตนเองซึ่งเป็นผู้พิการทางการได้ยินเป็นมาตั้งแต่กำเนิด
เป็นที่รักของประชาชนนะคะ ช่วยๆกัน ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ได้ทำการรักษาโดยการผ่าตัดฝังประสาทหูเทียม
ในดาบตำรวจชัยวันแสงสวัสดิ์
พอสื่อสารได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาคุณนาย
ปัจจุบันลูกชายได้เรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ
ที่
วันนี้รู้สึกมีกำลังใจมาก
นำสิ่งของมามอบให้
และจะปฏิบัติหน้าที่ตามที่รับมอบอย่างดีที่สุด
ลูกชายที่พิการ พิการทางหู
นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยนายกองเอกพุทธปริตคงพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นางสาวเปรมนีทรัพย์โชคชัย พาณิชย์จังหวัดชุมพร นายศรีชัยวีระนรพานิชนายกเทศมนตรีเมืองชุมพร นายณรงค์หลักกำจรประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพร และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ ราคาจำหน่ายอาหารสด และการปิดป้ายแสดงสินค้าที่ตลาดสดชุมพร นายโชตินรินทร์เกิดสมกล่าวว่าวันนี้ได้ลงพื้นที่มาพูดคุยให้กำลังใจทำความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยที่จะดูแลเรื่องราคาสินค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาสินค้าอุปโภคบริโภคให้มีราคาที่เป็นธรรมซึ่งจากการลงพื้นที่พบว่าตลาดสดชุมพรมีการติดป้ายแสดงราคาสินค้าบางร้านป้ายอาจจะเก่าหรือชำรุดทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็ได้แนะนำให้มีการเปลี่ยนป้ายให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอแต่สิ่งสำคัญคือต้องขายในราคาที่ยุติธรรมในสถานการณ์ที่ราคาสินค้ามีความผันผวนไม่ต้องการให้พ่อค้าแม่ค้าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าในรายการที่ไม่ให้มีต้นทุนเพิ่มขึ้นซึ่งจากการดูในวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนสินค้าที่ต้องติดตามอยู่ขณะนี้คือทั้งหมูไก่และไข่ไก่พบว่ามีปริมาณเพียงพอและไม่มีการกักตุนแต่ในทางกลับกันประชาชนที่ซื้อหมูน้อยลงอาจเป็นเพราะราคาที่ปรับเพิ่มมากขึ้นซึ่งตลาดสดชุมพรแห่งนี้มีการปรับราคาสูงขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นแต่ละรายปรับเฉลี่ยอยู่ประมาณหกบาทต่อหนึ่งกิโลกรัมส่วนไข่ไก่ยังมีราคาปกติเนื่องจากมีฟาร์มอยู่ในจังหวัดชุมพรทำให้มีปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการและขายอย่างต่อเนื่องส่วนเนื้อไก่อยู่ในราคาที่ปกติเช่นกัน นายฉลองรัตน์จันทร์ทรงแก้วหัวหน้าด่านกักกันสัตว์มุกดาหารจัดกำลังเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจสารวัตรสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมุกดาหารร่วมกับด่านกักกันสัตว์มุกดาหารประสานงานหน่วยความมั่นคงในพื้นที่ออกทำการลาดตระเวนหาข่าวตามนโยบายของกรมปศุสัตว์ช่วงนี้ที่จะเข้มงวดในการลักลอบนำเข้าสุกรและซากสุกรจากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวเนื่องจากเนื้อหมูในประเทศมีราคาแพงจนกระทั่งเวลา สิบเก้านาฬิกาได้ตรวจพบรถตู้คอนเทนเนอร์ต้องสงสัยบรรทุกซากสุกรแช่แข็งมาที่บริเวณถนนชยางกูลด้านหน้าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองเจ้าที่ตำรวจตรวจค้นภายในตู้คอนเทนเนอร์พบเป็นซากสุกรแช่แข็งบรรจุอยู่ในกล่องประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมน้ำหนักประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตันจึงได้ทำการตรวจยึดรถพร้อมคนขับคือนายศรีสุวรรณกลางประพันธ์อายุ ห้าสิบหก ปีจากการซักถามนายศรีสุวรรณคนขับรถให้ข้อมูลว่าตนเองเป็นคนรับจ้างขับรถขนของไทยลาวโดยได้รับสินค้าเป็นตู้คอนเทนเนอร์มาจากด่านศุลกากรฝั่งสปป.ลาวไม่ทราบว่าสินค้าข้างในคือเนื้อหมูและขับเข้ามาฝั่งไทยโดยมีรถนำไปส่งแต่ไม่ทราบปลายทางเจ้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบตามความผิดพรบโรคระบาดสัตว์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สามสิบเอ็ด การนำเข้าสินค้าปศุสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนของกลางอายัดไว้ที่ด่านกักกันสัตว์มุกดาหารเพื่อรอส่งตรวจหาโรคระบาดสัตว์ส่วนคนขับรถส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหารเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ที่เหือนข้าวเจ้าอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนนายภาเดชหงส์ลดาลมรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดงานสีสันวัฒนธรรมมหกรรมวิถีล้านนาครั้งที่สี่งานเทศกาลตามประทีปส่องไฟวิถีสามไตบ้านธิลำพูนดำเนินการภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งได้แก่เชียงใหม่ลำพูนลำปางและแม่ฮ่องสอนประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นายภาสเดช หงส์ลดารมภ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้กล่าวว่าการท่องเที่ยวมีส่วนสำคัญด้านเศรษฐกิจ เมื่อการท่องเที่ยวสามารถให้บริการได้ การจ้างงานก็เกิดขึ้น สินค้าทางการเกษตรของฝากของที่ระลึก กิจกรรมต่างๆก็จะมีตามมา สามารถสร้างงานสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับประชาชน ประกอบกับการท่องเที่ยวเมื่อเกิดสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้การท่องเที่ยววิถีใหม่ New Normal พฤติกรรมการท่องเที่ยวเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นในช่วงที่ยังไม่สามารถเปิดประเทศและรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ กิจกรรมประเพณีท้องถิ่นวิถีล้านนาเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวสร้างรายได้สร้างงานให้กับประชาชน ผู้ประกอบการในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ที่ห้องประชุมสถานีตำรวจคูคตจัดฝึกอบรมโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล โดยมีพันตำรวจโทจิรพัฒน์ศรีเดช รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคูคต ประธานในพิธี พร้อมด้วยพันตำรวจโทกชกรไทยศาสตร์วัฒน์สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคูคต ส่วนในงานมีร้อยตำรวจเอกธีรพงศ์พอกพูนดี รองสารวัตรปราบปรามสภ.คูคต วิทยากร ร้อยตำรวจโทรัชชัยเสือบุญมี รองสารวัตรปราบปรามสภ.คูคต วิทยากร ร้อยตำรวจตรีชายชาญกุศโร รองสารวัตรปราบปรามสภ.คูคต วิทยากร ดาบตำรวจแทนไพบึงผบ.หมู่ป้องกันปราบปรามสภ.คูคต วิทยากร ดาบตำรวจถวิลเจนใจ ผบ.หมู่ปราบปรามสภ.คูคต วิทยากร ให้ความรู้ผู้เข้ารับการอบรม ด้านพันตำรวจโทจิรพัฒน์ศรีเดช รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคูคต ประธานในพิธีกล่าวว่า เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันการเกิดอาชญากรรมในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับสถานภาพกำลังพลของข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรคูคตไม่สอดคล้องกับปริมาณอาชญากรรมที่เกิดขึ้น รวมทั้งการรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายให้ข้าราชการตำรวจแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ โดยออกระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการส่งเสริมให้ประชาชน ชุมชนท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในกิจการตำรวจ เพื่อรองรับการปฏิบัติหน้าที่ของประชาชน ที่เข้ามาช่วยเหลือเจ้าที่ตำรวจในฐานะผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน ให้เป็นไปโดยถูกต้องตามกฎหมาย สถานีตำรวจภูธรคูคตจึงได้จัดทำโครงการสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรม ระดับสถานีตำรวจ โดยคัดเลือกตัวแทนจากผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน นักเรียนนักศึกษา ผู้นำกลุ่มมวลชนต่างๆ จำนวน ห้าสิบ คน เพื่อรับการอบรมในระดับสถานีตำรวจในครั้งนี้
ผมพันตำรวจโทจิรพัฒน์ศรีเดชนะครับรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคูคต นะครับก็วันนี้สถานีตำรวจภูธรคูคตนะครับได้มีการจัดอบรมนะครับเครือข่ายการมีส่วนร่วมนะครับของประชาชนในการป้องป้องกันอาชญากรรมนะครับระดับตำบลของสถานีตำรวจภูธรคูคตนะครับก็สืบเนื่องมาจากเป็นนโยบายนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับ ที่จะมาป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะครับแล้วก็ประกอบกับสถานีตำรวจภูธรคูคตเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่นะครับที่มีประชากรอยู่ค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากเป็นเขตติดต่อนะครับกับ เขตนครบาลนะครับ ก็พื้นที่รับผิดชอบเราทั้งหมดก็มีอยู่สามเทศบาลด้วยกันนะครับก็คือเทศบาลลำสามแก้วนะครับเทศบาลคูคตนะครับเทศบาลลาดสวายนะครับมีประชากรอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นประชากรค่อนข้างจะแออัดนะครับก็จะมีทั้งกลุ่มวัยรุ่นนะครับกลุ่มคนสูงอายุกลุ่มเด็กกลุ่มผู้ใหญ่นะครับมันก็จะมีความขัดแย้งกันเป็นเรื่องปกตินะครับผมการที่เราดึงภาคประชาชนเนี่ยนะครับ เข้ามาในการ เป็นหูเป็นตาให้เรานะครับระแวดระวังนะครับก็ตำรวจเองเนี่ยไม่สามารถที่จะไป เข้าถึงประชาชนได้ได้ได้ตลอดเวลานะครับการที่ดึงทางประชาชนเนี่ยเข้ามานะครับช่วยในกิจการตำรวจเนี่ยเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพื่อเพื่อเพิ่มเพิ่มหูเพิ่มตาในการระวังป้องกันนะครับผมก็วันนี้ก็มีการจัดฝึกอบรมนะครับเพื่อเพื่อเสริมสร้างทักษะนะครับเสริมสร้างการแจ้งข่าวไม่ว่าจะเป็น ภาคประชาชนที่อาจจะ อยู่บ้านนะครับแล้วก็สามารถที่จะ สามารถหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปขณะเกิดเหตุอะไรได้เพื่อในการติดตามตัวคนร้ายนะครับหรือมันเป็นการป้องกันเหตุนะครับก็วันนี้ก็จัดวิทยากรมานะครับเพื่อฝึกนะครับพี่ๆน้องๆประชาชนนะครับให้ให้สามารถปฏิบัติได้และมีการตั้งรายกลุ่มนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเหตุครับผม ของ Facebook นะครับของสถานีตำรวจภูธรคูคตนะครับก็จะมีแอดมินนะครับคอยตอบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาของประชาชนนะครับหรือว่าการ การประชาสัมพันธ์ในด้านการจราจรนะครับหากมีจุดไหนมีการจราจรติดขัดเนี่ยนะครับในเพจนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับหรืออาชญากรรมอะไรที่ เป็นรูปแบบใหม่ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของ call center อะไรต่างๆนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนในเพจ Facebook นะครับสถานีตำรวจภูธรคูคตครับครับก็ขอบคุณประชาชนนะครับที่ยังมีความเชื่อมั่นนะครับในตำรวจนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นที่จะมาเข้าฝึกอบรม นะครับเพื่อเป็นเครือข่าย ของตำรวจสถานีตำรวจภูธรคูคตครับ
ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผ่านทางช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่สี่ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราในการที่จะลงไปที่นำข่าวสารดีๆมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ